สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้อากาศดีมากเลยอ่ะ ยี่สิบกว่าองศา ตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรกินแถวบ้านค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะ ตกลงกันว่าวันนี้จะไปกินข้าวแกงนะคะ อยู่ตรงหน้านี่เอง ยังข้ามไม่ได้นะแบมบี้ แบมบี้อยู่นี่ อันนี้คือเมนูนะคะ สองอย่างเก้าเหรียญ สามอย่างเก้าบาทห้าสิบ มีน้ำลำไย น้ำเฉาก๊วย น้ำเก๊กฮวย น้ำชาเย็น แล้วก็น้ำกาแฟเย็นด้วยนะ นี่ค่ะ ร้านข้าวข้าวแกง
เดี๋ยวกันค่ะ
ก็จะเป็นตักอย่างเงี้ยค่ะ ป้าปุ้ยเอาก่อนเลย ป้าปุ้ยเอาเลือกก่อนเลยค่ะ เนี่ยต้องไปต่อแถวข้างหลังนู้น เดี๋ยวนะ มีพะโล้แกงไตปลา แล้วก็แกงเขียวหวาน อันนี้หน่อไม้เปรี้ยวๆอ่ะ มีเยอะแยะเลย กะเพราก็มีวันนี้ แต่ไม่กินพะโล้แล้วกันเนาะ
อุ้ยมีไอ้นั่นด้วย
อะไร
เนี่ยเป็นห่อห่อหมกอ่ะกินห่อหมกไหม
ห่อหมก ห่อหมกอ๋อวันนี้มีห่อหมกด้วย มีผัดขิง ผัดฉ่าปลา ก็ตักอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาเอากลับบ้านก็จะใส่กล่องพลาสติกนะคะ นี่ผัดกะเพราปะ ดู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 มันไม่อยากไปทำป้ายเขา นี่ไง อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่กะเพราแน่เลย
เอากินที่นี่นะคะ
เนี่ย วันนี้เราจะกินที่นี่นะคะ เอาสามอย่าง ไตปลาน่ากินเนาะ เขาก็จะตักข้าวใส่จาน แล้วก็เดี๋ยวราดข้าว แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นที่เป็นกับข้าวเป็นน้ำเขาก็จะแยกถ้วยให้ค่ะ พี่ปุ้ยเอาอะไรบ้าง
อ่า แกงไตปลา ไม่แยกใช่ไหมคะแม่
นี่ไง โอ้ป้าปุ้ยเอาแกงไตปลาด้วย เราจะเอาเหมือนกันไหมเนี่ย
เอามากินแบ่งกันแล้วกันแล้วพี่สั่งพะโล้ที่นี่
พะโล้ อ๋อโอเคพะโล้พี่ปุ้ยกินใช่ไหม
อ่าฮะ
เบบี้ก็จะกินพะโล้เหมือนกัน อ๋อวันนี้มีห่อหมกด้วย ข้างในเห็นไหมคะห่อหมก มาแล้วกับข้าว วันนี้มีอะไรห่อหมก ผัดเผ็ด แกงเขียวหวาน แล้วก็ไข่พะโล้ แกงไตปลา ผัดฉ่าปลา จะเป็นอย่างนี้ค่ะ บนโต๊ะก็จะมี นี่ด้วยน้ำพริกน้ำปลา วันนี้ได้สั่งน้ำลำไยมาด้วย แบมบี้เรียบรีบละ หิว
แบมบี้ไม่รอค่ะ อืม กินได้ยัง
มาได้เลยค่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
นี่ก็เป็นน้ำลำไยนะ มีลำไยในนี้ด้วย กินเสร็จแล้วค่ะ เผ็ดมาก ปากแดงเลย <laughs> จะให้มาดูตู้ขนมนะ
จับ
มีอะไรบ้าง มีวุ้นกะทิ มันเชื่อม ข้าวเหนียวดำ ก็มีสาคูข้าวโพด ขนม มีอะไรขนมโตเกียว มีขนมกล้วยหอมด้วยอ่ะ รูปพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะ เผ็ดไหมป้า เผ็ดมากวันนี้อาหารเผ็ดมาก แล้วเป็นมื้อแรกของวันด้วยตอนนี้แสบท้องมากเลยอะ
แบมบี้
เอาดูดิ หมดละ นี่คือซาก <laughs> Nothing at all ฮู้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  <laughs> เย้ จบแล้ว ลำไย จะหมดละ ตอนนี้จะเดินไปอีกร้านนึงนะคะ เป็นร้านขนม เป็นเจ้าของเดียวกับร้าน อ่า ข้าวแกงตะกี้นะคะ แต่ว่าชื่อร้านว่าอะไรนะ ข้าวหนม ข้าวหนมอะค่ะ ร้านข้าวหนม ขนมอะ นี่ไง ข้าวหนม เข้ามาในซอยอีกนิดนึงค่ะ ร้านขนม นี่ไงเข้ามาร้านขนมแล้วดูสิ ขนมน่ากินไหม ขนมเค้กฝอยทอง อันนี้อะไรเนี่ย ทาร์ตเค้ก โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ มีขนมโตเกียวด้วยนะ อันนี้อะไรเนี่ย อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมเบื้องปะ
กินไหมคะ
อ๋อ มีอะไรบ้าง อันนี้ขนมถ้วย
อันนั้นไม่มีหรอขนมมัน
coconut ball
นี่ได้ได้ไงกิน
อันไหนคะ
ขนมนี้ขนมอะไรน่ะ
นี่ในครัวเขา ขนมเบื้อง
เออ
เอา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 ไส้หวานนะ
ได้งั้นกินตรงนี้เลยแล้วกัน
โอเค ค่ะ อ๋อ ไข่นกกระทา ทำสดใหม่ๆเลยนะคะ
เอาขนมเบื้องอะ
อ่ะขนมเบื้อง เอาไม่ไม่กินไม่เยอะเนาะ เพราะเดี๋ยวจะไปกินขนมอยู่ คนอย่างละสองชิ้น เอาขนมเบื้องไส้หวานสี่ชิ้นค่ะ
อันนี้นะคะ
ค่ะ ทานนี่ค่ะ แม่เดี๋ยวไม่กินไส้เค็มพี่ปุ้ยเอาไหม เอาไส้เค็มมาอันนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่บอกมาด้วยนะว่าไส้หวานสามไส้เค็มหนึ่ง
เอาเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรห้าอันนั่นแหละ นี่ไงดูสิ ขนมน่ากินปะ นึกว่าอยู่เมืองไทย นี่ไงเขาใส่มาละ ใส่จานมาละ อันนี้พี่เขากำลังเอาคองแคลงใส่ถุง แพ็คขายค่ะ ทำขนม ขนมเบื้อง
อร่อยไหม
ไหนขนมเบื้องไหนไส้หวานของเดีย นี่ไงขนมเบื้อง อุ้ยทำใหม่ๆเลยร้อนอยู่เลย อืม อร่อย
มีผักชีด้วย
<laughs>
ขนม
พี่ปุ้ยไม่กินผักชี
ขนาดไม่กินขนมกินขนมยังมีกินผักชี
นี่ไส้เค็ม อืม อร่อย อืม
อร่อย
อ่ะ <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ไปกินข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปกินขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะไป อ่า ที่ไหนสักที่นะ ไปไหนนะ ไปแมนฮัตตันนะคะ จะต้องนั่งรถไฟไปนั่ง subway ไปนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดียพาไปกินร้านอาหารไทยที่อยู่ในนิวยอร์กนะคะ ร้านอร่อยอร่อย บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ